เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
ข้าวผัดซีใช่ปะ
ไอตี้
มีทะเลไหมครับวันนี้
ตีหัวหน้าทีม
เอ๊ะเขาก็ตอบอยู่เมื่อกี้ทะเลไหมครับวันนี้
ตีหัวหน้าทีม
เอ๊ะเขาก็ตอบอยู่เมื่อกี้
กะเพราถาด โอ้ดิหมึกหมึกครับ อันนี้หมูกรอบ สี่สิบห้าบาท
โอ้เล่นไหวเคลี่ ยูทู ไอ้นี่สองตัว
ซุป
สามสองเดียวกันละเดียวกันยอน
กะเพราถาด สี่สิบห้าบาทครับ อันนี้เป็นปลาหมึก หมูกรอบไข่ดาวพิเศษสี่สิบห้าบาทครับดูดิครับ นิคมมาบตาพุดระยองครับ เยอะจริงอิ่มแล้วครับนี่ครับราคานี้หาไม่ได้แล้วครับหายากแล้วครับราคานี้ครับ ดูน้ำซุปนี่เน้นๆนี่ โอ้ย
น้ำซุปก็ลงไป
ซุปกะโหลก ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่คนที่ไหน
คนที่ไหนข้าวมันไก่ครับดูดิครับข้าวมันไก่ถาด
ครับ
สี่สิบห้าบาทโอ้ของจริงครับได้เยอะจริงเนี่ยดูดิ มาบตาพุดเมืองระยองนะครับสี่สิบห้าบาทครับ ซีอิ๊ว อันนี้สี่สิบห้าบาทนะดิ
ครับผม
โอ้ผัดซีอิ๊วครับดูดิ ผัดซีอิ๊วสี่สิบห้าบาทผัดซีอิ๊วถาด โอ้อันนี้แบบ คนเขาไม่กินผักกันแล้วครับ <laughs> อาร์ตี้ไม่กินผัก
ไม้กินผักเป็นไม้
ไม่กินผักไม่กินผักสี่สิบห้าบาทครับคุ้มจริงครับกะเพราถาดครับโอ้ของจริง
ของจริงครับ ลูกมือซ้ายมันโคตรน่าเข้าของไอ้
ข้าวผัดทะเล เออ จานนี้สี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับโอ้โหดูดิ
ครับ มันให้แมวกินอะไร
โอ้โห
โอเคแบบไปไม่ได้
คาโมโอะครับ อะไรนะ คาโมโอะ
ไม่ได้ยิ่งอยู่ไกลยิ่งเก่งไอ้เหี้ย
นึกว่าเคโอเคโอ
เต้มีตังค์ซื้อของไหม
มึงดูสี่สิบห้าบาทนะครับ
ซื้อตัว
กะเพราถาดมาบตาพุดระยอง
เพิ่งเลื่อนผ่านเมื่อกี้เลย
โอ้ของจริงเนี่ยได้เยอะจัดครับอิ่มแน่นอนครับสี่สิบห้าบาทครับ